โอมือโชเปอร์สวัสดีครับวันนี้จะทำวุ้นให้เด็กๆกินกันนะครับ
วัน
หลังจากที่ทำเมนูแซ่บๆมาหลายวันวันนี้ขอเปลี่ยนบ้างนะครับ หรือพี่ๆน้องๆคนไหนที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้อยากให้ทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ถ้าเป็นเมนูที่สามารถทำให้ได้จะทำให้ดูแน่นอนครับสำหรับเมนูวุ้นของเราวันนี้หลังจากตั้งหม้อแล้วเราต้องมาละลายวุ้นกันก่อนนะครับ เทลงไปในหม้อตอนที่น้ำยังไม่ร้อนและทำกันคนไปคนมาเรื่อยๆจนกว่าวุ้นจะละลายหมด ขั้นตอนนี้ผมกับฟีฟ่าก็ช่วยกันแล้ววันนี้เราใช้เนื้อมะพร้าวอ่อนด้วยนะครับ เมื่อวุ้นละลายจนหมดแล้วก็ให้ฟีฟ่าใส่น้ำตาลลงไป และที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นน้ำเขียวน้ำแดงของ Hello Boy หม้อแรกผมจะใช้เป็นน้ำเขียวก่อนนะครับ ส่วนตัวคือชอบน้ำของเขามากๆ หวานหอมอร่อยเข้มข้นสุดๆ และตอนนี้ก็ได้ที่แล้วยกลงมาจากเตาเพื่อไปทำขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ เราจะเทลงบนถาดแบบนี้เพื่อรอกันเซตตัวของวุ้น และที่ลืมไม่ได้สำหรับสีเขียวเราก็ต้องทำกันใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้ใครอยากใส่อะไรก็สามารถใส่ได้นะ แต่ที่แน่ๆเราไม่รอช้ามาตั้งหม้อที่ 2 กันแล้วครับสำหรับหม้อแรกที่เราทำเป็นสีเขียวรอบนี้เราก็จะมาทำเป็นน้ำสีแดงนะครับสำหรับความหวานขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ แต่วันนี้เราไม่เน้นหวานมาก ก็เลยให้ฟีฟ่าใส่ไม่เยอะนะครับ ระหว่างที่ชมวิดีโอรู้สึกว่าทุกอย่างผ่านไปง่ายและเร็วมากๆ แต่ความเป็นจริงกว่าจะเสร็จแต่ละขั้นตอนก็ใช้เวลาอยู่นะครับ ก่อนที่จะได้ไปกินวุ้นเจ้านี่นี่กับน้าก็มาชงน้ำแดงโซดาของ Hello Boy เพื่อเพิ่มความสดชื่นกันสักหน่อย ลืมบอกไปว่าน้ำแดงน้ำเขียวของ Hello Boy สามารถทำได้หลายเมนูและที่สำคัญสามารถหาซื้อได้ที่
ทุกห้างสรรพสินค้าแต่ยกเว้นแมคโครนะครับ
ผ่านไปสักพักมาดูกันว่าหลังจากที่วุ้นเซ็ตตัวหน้าตาจะเป็นยังไง หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคนน่าทานมากๆ
ตอนนี้ก็ได้เวลากินแล้วแต่เยอะขนาดนี้เราก็ต้องกินกันหลายๆ คนชวนเด็กมาเด็กดูมีความสุขและดีใจมากๆเลยนะครับ
แต่เห็นภาพแบบนี้แล้วก็คิดถึงตัวเองตอนเด็กนะครับ และเวลานี้ผมกับเด็กๆก็หิวกันมากแล้วจะขอตัวไปกินกันก่อนนะครับ ว่าแต่มีใครสนใจมากินด้วยกันไหมครับ